เงยหน้าด้วยนะอ้าปากนะ เงยหน้าด้วย อ๊บโอ้โห โอ้ยลืมไหมสงสัยเหนื่อย ชมพู่ชมพู่หลบมา ต่อ อย่างนี้นะเบาๆอย่าลืมอ้าปากด้วยนะ เดี๋ยวพี่เขาจะถ่ายตอนอ้าปากนะ เบาๆด้วยนะ1 2 3อ๊บ เงยหน้าด้วย อ๊บโอ้โห สุดยอดสุดยอดอย่ากระโดดอย่ากระโดดนั่นแหละ ไปได้เลยกลับบ้านไปต่อไปยูครับยู มาตรงนี้ ยูมายูนั่งลงช้าๆนะอ้าปากไม่อ้าปากไม่รับนะ มา1 2 3เงยหน้า อ๊บโอ้โห อ๊บ นี่เก่งจังเลยเก่งจังเลยเก่งจังเลยเหนื่อยไหมเหนื่อยไหมเหนื่อยไหมเหนื่อย มืออย่างนี้ถ้ามือตีอย่างนี้ไม่ได้ใช่ไหมมือต้องอยู่ในแขนเข้าใจไหม ถ้าเสร็จแล้วเหมือนเดิมอ้าปากปุ๊บได้กลับบ้านเลยนะ มาเนี่ยเบาๆนะอ้าปากด้วยนะ เงยหน้าด้วยเงยหน้าด้วยเงยหน้าอ้าปากยัง อ้าว ไม่เงยหน้าเลยนะ เอาใหม่เอาใหม่ไม่เงยหน้าไม่เอามาใหม่ก่อนมาเงยหน้าก่อนตอนกลับต้องเงยหน้าด้วยมาหาครูไปเดี๋ยวครูปล่อยกลับ นี่เงยหน้าด้วยต้องเงยหน้าด้วยไม่เงยหน้าไม่ผ่าน เข้าใจเปล่า หนึ่งครับเบาๆเงยหน้าด้วยเงยหน้า อ๊บ เงยหน้าอีกเงยหน้าอีก อ๊บโอ้โห สุดยอดไปกลับบ้านเอาสองคนขยับมา
จะค้างอยู่นี่ใช่ไหม
คาปูด้วยพร้อมกันเลย3 คน มา3 คนเลยนะดูนะ โดนัทกับขิมมองไว้ ไม่มาพร้อมกันเลยมาตรงๆไม่ต้องเลี้ยวมาหาครูนะหนึ่ง 2 3เงยหน้าด้วย ยืนได้ยืนได้ยืนถึงยืนถึงยืนถึงเห็นไหมยืนถึงเห็นไหมยืนถึง ตอนกลับนะตอนกลับครูขยับไปนู่นอีก ตรงนี้ยืนถึงเห็นไหม